สวัสดีท่านผู้ ติดตามที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีเรื่องที่อยากจะมา เล่านะครับให้ ทุกท่านได้รับฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องสดๆร้อนๆนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ ระเบียบทรงผมของนักเรียนในสถานศึกษานะครับ ท่านผู้ฟังครับ เบื้องต้น ก็คือต้องย้อนกลับไปดูก่อนว่า ในเรื่องของทรงผมนี้เป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนทุกแห่ง เพราะว่าหลายคนก็อยากจะไว้แบบนี้ หลายคนก็บอกว่ามัน เป็นสิทธิอย่างนั้นอย่างนี้ จนในปีสอง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับได้มีการออกระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า ทรงผมของนักเรียนนั้นน่ะจะต้องมีกำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่า มีการกำหนด ที่ ขยายให้มีความกว้างมากขึ้น คือทรงผมอาจจะยาวได้ประมาณเท่านี้ ทรงแบบนี้ยาวเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เมื่อไวๆมานี้นะครับคือวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ได้มี การประกาศระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการออกมานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านตรีนุชเทียนทองนะครับ ก็ได้เปิดเผยว่า ตามที่มีเสียงเรียกร้องให้มีการแก้ไขปรับปรุงระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนในพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญการลงโทษเรื่องทรงผมส่งผลถึงร่างกายและจิตใจของนักเรียน ทางกระทรวงศึกษาธิการจึงได้มีหนังสือหารือไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรณีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการไว้ทรงผมของนักเรียน คณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่แปดนะครับก็ได้ให้ความเห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุด อาจจะอาศัยอำนาจตามมาตรา สิบสอง ประกอบกับมาตรา สามสิบเก้า วงเล็บหนึ่งแห่งแห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการปีพุทธศักราช สองห้าสี่หก กำหนดเป็นนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดนั้นนำไปปฏิบัติได้นะครับ ดังนั้นเองนะครับเมื่อทางคณะกรรมการกฤษฎีกา ได้วินิจฉัยออกมาแล้วว่าท่านรัฐมนตรีอาจใช้อำนาจตรงนี้ได้ เมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานี้เองครับท่านก็ได้ลงนามในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการยกเลิกระเบียบศึก ระเบียบสธว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนปี หกสาม เมื่อยกเลิกนั่นก็คือหมายถึงว่า ไม่มีผลบังคับใช้ และเสนอคณะกรรมการเลขาคณะรัฐมนตรีเพื่อประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา แล้วก็ออกเป็นหนังสือสั่งการหรือหนังสือเวียนนะครับกำหนดแนวทางแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการไว้ทรงผมของนักเรียนหรือนักศึกษาไว้อย่างกว้างๆ เพื่อให้หน่วยงานในสังกัดที่เป็นผู้กำกับดูแลสถานศึกษา กำหนดให้สถานศึกษาแต่ละแห่งนั้นนำหลักเกณฑ์นี้ไปกำหนดเป็นระเบียบของสถานศึกษาของตัวเอง นั่นหมายถึงแบบไหนครับ หมายถึงว่าต่อไปนี้ สถานศึกษาแต่ละแห่งก็จะต้องมาเขียนระเบียบ เขียนข้อบังคับของสถานศึกษาตัวเอง ว่าจะให้มีการไว้ทรงผมลักษณะรูปแบบไหน ไม่ต้องมีการเรียกร้องไปถึงรัฐมนตรีเลยครับ ท่านก็สามารถที่จะออกกฎได้ เด็กไม่พอใจเด็กก็ ไปเรียกร้องกับท่านผอ.นั่นแหละ <laughs> ประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ซึ่งก็ ตาม ยกร่างแนวนโยบายเกี่ยวกับการไว้ทรงผมของนักเรียนนะครับ ทางท่านรัฐมนตรีได้กล่าวว่าการไว้ทรงผมนักเรียนของสถานศึกษาในสังกัดของ กระทรวงศึกษาธิการเนี่ย จะไว้สั้นหรือว่าจะไว้ยาวก็ได้ โดยที่ สถานศึกษานั้นนะครับ อาจจะกำหนดลักษณะทรงผมไว้ตามภารกิจ ตามบริบทและความเหมาะสมของแต่ละสถานศึกษา นั่นหมายถึงว่า สถานศึกษาจะออกแบบให้เป็นไปตาม ตามที่เด็กเสนอหรือว่าให้เป็นไปตามที่ ท่านเห็นสมควรก็สุดแท้แต่นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังได้พูดไว้ว่าสถานศึกษาในสังกัด กระทรวงศึกษาธิการนะครับ และก็สถานศึกษาใน
กัน